เราก็ต้องขอกราบเท้าท่านผู้ชมงามๆเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Call of Duty นะครับผม มาพร้อมกับ โหมดใหม่ map ใหม่อะไร ใช่หรือเปล่า map ใหม่หรือเปล่าอ๋อ map ใหม่ไม่เคยเห็นเลย map ใหม่ กับ2 2 ต่อ 2นะฮะ มา เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ผมเพิ่งมาเล่นนะฮะผมอันนี้ผมเพิ่งมาเล่นเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะเล่นง่ายหรือยังไง เฮ้ย อุ้ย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  โดน กูโดน แค่ อ๋อ เล่นอันนี้แบบนี้นี่หว่าอ๋อรู้ละมาแต่กูจะยิงให้ยับเลย เล่นเป็นแบบวินนี่หว่ากูนึกว่าอะไรไอ้สัตว์เอ้ย ขึ้นได้ขึ้นได้เว้ยขึ้นได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวนึงได้แล้วตัวนึง อีกตัวนึง มาได้แล้ว เก็บ2ไปดิยัดเข้ มาเสมอละเสมอละ มันเปลี่ยนปืนไปเรื่อยเลยเนี่ย มายังไงก็ได้กูได้ แค่นี้เองยังไงก็ได้ สู้อยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนเก็บเรียบว่ะเย็ดเข้ยังหัวเลย กูยังไม่ได้ยิงเลยเย็ดเข้ หนึ่ง ไป เจอแล้ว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 เจอ โอ้ย โอ้ยเย็ดเข้ไม่เห็น แพ้ว่ะ 2-2 แล้ว ยังไงกูเอาชนะได้ละอุ้ยสไนว่ะ ด่านนี้สไนว่ะ โอเคเอาเรื่อง เอาไปแดกก่อนแล้วกันพวกมึง อุ้ยไม่โดนไม่โดน โดดติดติดติดเอ้ย เกือบโดนละ ไหนวะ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  เจ็ด เอาเรื่องเอาเรื่อง มาสไนต่อเลย จะหนักจะเต็มเลยทีเดียวเชียว ไม่ยิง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  หืม หืมเฮ้ยเฮ้ยโดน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  โอ้ย ไปเลยเพื่อน ฉันเชื่อใจนายเจ็ดเค ฟันคอยเหี้ยฟันคอเลยเพื่อน โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อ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 โอเคก็หนักว่ะ ไม่ถึง100แต่ก็หนักอยู่ ขึ้นครับ สัตว์กูคนเดียวอีก เจ็ดเค สัตว์เอ้ย ในอะไรเหมือนเดิม มีระเบิดไหมอุ้ยอันนี้คืออะไรวะ จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร เก็บว่าตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง หาก่อน เจ็ดเค มาเลยสองตาเลยสองตา ปืนนี้ดีกว่าตรัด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 ชุดเป็นชุด สาดเป็นชุด ไม่ขึ้นมาวะไม่ขึ้นมากูก็บุกดีครับ ตายไป กระสุนหมดเฉยๆหรอ นี่ไงเพื่อนด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างนะเพื่อนนะ 2-2 เป็นแมตช์ซะด้วย ลอลีกิจ ตัวนึงอยู่ตรงนู้น
ไม่ชนะ สวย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  มาก เราอะไอ้เรื่องจักรยานเป็นไงวะ
ไอสัตว์แก๊ป
โอ้ได้ปืนพกกับบอม
โอ้ ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวคนระเบิด มึงจะเข้าใกล้ทำไม มารายการ เอาละครับผมนี่แหละครับโหมดใหม่ของ Call of Duty ที่เขานำเข้ามานะครับผมถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับผม